สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ yoursimsflower กันอีกครั้งแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันมานานเลยเนาะน่าจะสักสองอาทิตย์แล้วก็สารภาพว่าดิฉันหนีไปเที่ยวมานะคะหนีไปเที่ยวช่วงแบบว่าสิ้นปีอะไรอย่างนี้มาก็พักผ่อนหย่อนใจนิดหน่อยนะคะ ก็วันนี้ก็กลับมาอัพคลิปให้คุณผู้ชมดูแล้วเนาะก็สำหรับบ้านของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านครอบครัวที่รู้สึกว่าเราน่าจะไม่ได้ทำบ้านไซส์นี้มาเป็นระยะเวลานานประมาณหนึ่งแล้วเนาะก็คือจะเป็นบ้านครอบครัวไซส์สองห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ อยู่กันได้สี่คนนะคะ ก็คือมีที่นอนให้ทั้งหมดสำหรับซิมสี่ตัวนะคะ ก็สำหรับสไตล์ของบ้านในวันนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นบ้านสไตล์ที่เราไม่เคยทำลง YouTube มาก่อนเลย ก็จะเป็นบ้านสไตล์ทิวด้านะคะ ก็ทุกคนอาจจะเคยเห็นบ้านสไตล์นี้จากพวกหนังที่เป็นแบบอ่าย้อนยุคของฝรั่งเป็นพวกหนังแบบ medieval fantasy อะไรพวกนี้ เออทุกคนก็อาจจะแบบเคยเห็นผ่านตามาบ้าง มันก็จะเป็นบ้านที่มีลักษณะเหมือนตรงตรงใต้จั่วหลังคา มันจะมีความเป็นซี่ๆไม้ๆอย่างนี้ทุกคน ก็คือเราก็พยายามที่จะทำให้มันออกมาเป็นบ้านสไตล์นั้นเนาะ แต่ว่าก็แบบไม่กล้า confirm มากก็แบบมันเหมือนไปอะไรก็ถือว่าดูกัน joy ๆนะคะ ก็คือทำปกติก็ไม่ค่อยได้ทำด้วย <laughs> ก็เป็นมือใหม่สำหรับบ้านสไตล์นี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านที่มีความโบราณเนาะ ให้อารมณ์เหมือนว่าบ้านหลังนี้เราคิด story ไว้ในหัวว่า อ่า มันจะเป็นบ้านที่มีอายุอยู่มานานมากๆแล้วแหละ แต่ว่าเหมือนก็แบบ อ่า อาจจะแบบว่ามีการสืบทอดมารุ่นรุ่นสู่รุ่น หรือว่าอาจจะเราไปซื้อบ้านเก่ามาแล้วก็แบบทำการ renovate ใหม่เติมของใหม่เข้าไปเพิ่มเติมนะคะ มันก็จะมีความผสมผสานกันของ อ่า สไตล์เก่าๆของบ้านผสมกับความเป็นสมัยใหม่ก็จะปนๆกันนะคะ สำหรับพื้นที่ด้านในเนาะ ส่วนพื้นที่ด้านนอกเนี่ยเราก็จริงๆเราใช้เวลานานมากเลยนะกับการเอ่อพยายามทำหลังคาของบ้านหลังนี้ เพราะว่าทุกคนจะเห็นว่าแบบเชฟมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงนะคะ ก็คือใช้เวลานานพอสมควรเลยนะสำหรับจุดๆนี้ เออ แล้วก็แบบด้านในก็มีการแบ่ง floor plan ที่ค่อนข้างที่จะยากด้วย ซึ่งเราก็จะไม่ได้ตัดมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็เราก็จะมาการเราก็จะมีการทำ landscape นะคะ ก็คือ landscape นอกบ้านเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือจะไม่ได้มี outdoor activity อะไรเยอะแยะเหมือนแบบที่เราชอบใส่เนาะก็คือปกติเราจะชอบใส่เหมือนเป็นพื้นที่นั่งเล่นเป็นเตาบาร์บีคิวเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหมทุกคน แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็คือเราแทบไม่ได้ อ่า เรียกได้ว่าไม่ได้ใส่กิจกรรม outdoor อะไรให้ซิมของคุณเลย เพราะว่าเราตั้งใจที่ให้บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านฤดูหนาว ทุกคนก็น่าจะเห็นจากในปกคลิปปกคลิปแล้วแหละก็คือเป็นบ้านฤดูหนาวบ้านที่เป็นธีมคริสต์มาสเนาะคือเราแบบมีการถ่ายทำอ่าคลิป present บ้านแบบเป็นฤดูหนาวหิมะขาวโพลนอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบคิดว่าบ้านหลังเนี้ยเนี่ยถึงตอนนี้เราจะสร้างในแบบในโหมดปกติ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะแบบ fit in ที่สุดในอ่าสภาพแวดล้อมที่เป็นหิมะนะทุกคนมันก็เลยจะแบบว่าถ้าเราใส่กิจกรรมนอกบ้านให้ซิมของคุณทำเนี่ย มันก็จะเกิดแบบเหตุแบบลูกหลานของคุณอาจจะจมน้ำตายได้หรือว่า <laughs> อาจจะแบบไปยืนปิ้งบาร์บีคิวหนาวๆแล้วก็แบบตุยเย่ได้อะไรทุกคนก็เลยแบบไม่ได้ใส่ด้านนอกไปเน้นแบบเป็นบ้านโล่งๆนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ที่เป็นไม้สนไม้อะไรเข้าไปแทนนะคะ ให้แบบเข้ากับบรรยากาศ ซึ่งโอเคด้วยความที่ว่ามันเป็นบ้านฤดูหมาฤดูหนาวเราก็จะมีการตกแต่งด้านในแบบว่าเป็น festive นิดนึงก็คือเป็นคริสต์มาสเนาะเข้ากับบรรยากาศช่วงนี้มากๆเลย ก็จริงๆก็อยากจะสารภาพอยู่ว่า รู้ตัวว่าตลาดใกล้จะวายนะคะทุกคนก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็คิดว่าจะได้ลงคลิปวันนี้แหละ ขณะที่พากย์เสียงอยู่นะ ก็คิดว่าตอนเย็นน่าจะตัดเสร็จ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ แล้ว ก็คืออีกไม่กี่วันจะสิ้นปีแล้วก็คือ คืนนี้ก็เป็นคืนคริสต์มาสอีฟแล้วก็คือ เพิ่งจะลงคลิป ก็ขออภัยนะทุกคนจริงๆแบบว่าบ้านหลังนี้เราก็เริ่มต้นสร้างมาได้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาแต่ว่าดิฉันแบบ ดิฉันมีปัญหากับมันมาก เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านสไตล์ที่เราถนัดแต่เราก็ยังแบบว่าอยากจะทำให้ได้สักครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เออ มันก็เลยแบบใช้เวลานานแล้วก็การถ่ายทำคลิปเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากแบบต้องแบบ เออแบบถ่ายวันที่หิมะตกอะไรอย่างงี้บายบายใดๆก็คือแบบนั่นแหละทุกคนมันมีความยุบยับยุ่งยากอะไรของมันอยู่แล้วคืออย่างที่บอกว่า floor plan แบ่งโคตรยากกับเราใช้เวลากับ floor plan นี่น่าจะเป็นชั่วโมงเลยด้วยความที่ อ่ารูปทรง shape ของบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบมีความซับซ้อนของหลังคานิดนึงมันก็เลยจะยากนิดนึงนะคะ มันก็เลยมาช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนก็หวังว่าอ่าในช่วงเวลาค่ำคืนนี้ทุกคนจะแบบว่าสามารถโหลดไปเล่นกัน แล้วก็อินกับเทศกาลได้อย่างทันเวลานะคะ แล้วก็เหลือเวลาอีกกี่วันนะถึงปีใหม่ห้าหกวันเออทุกคนก็โหลดไปเล่นนะคะ มันแบบยังได้อยู่ก็หวังว่าจะ enjoy กัน บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เราก็จะใช้ผนังเป็นผนังผนังหินเลย ก็ก็จะให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นบรรยากาศของความเก่าๆ อย่างที่เราบอกว่าเราตั้งใจที่จะให้บ้านหลังนี้เนี่ยเขาเป็นความแบบเป็นบ้านที่อยู่มานานแล้วอาจจะอยู่มาแบบร่วมร้อยปีแล้วมันถึงปะวะไม่แน่ใจ โอเคอาจจะอยู่มาแบบร่วมร้อยปีแล้ว แต่ว่าเราแบบครอบครัวได้ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยเขาก็ได้มีการ renovate แบบว่าซื้อเฟอร์เข้ามาเพิ่ม แล้วก็อาจจะอ่าทำพื้นใหม่ แต่ว่าเขาก็จะมีการเก็บบางสิ่งบางอย่างบางส่วนของตัวบ้านดั้งเดิมเอาไว้นะคะ เช่นพวกแบบว่าโครงสร้างพวกแบบผนังอะไรอย่างนี้ด้วยความอ่ามันก็ให้บรรยากาศที่แบบเป็นดูเก่าๆดูวินเทจอะไรอย่างนี้ดีเนาะก็บ้านหลังนี้นะคะสำหรับ swatch color เนี่ย swatch สีเนี่ยมันก็จะเป็นเน้นไปที่ไม้ที่เป็นสีเข้มๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบพื้นมันจะเป็นไม้สีเข้มเลย แล้วก็แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยการแบบใส่พวกสีสันสดใสของความเป็น festival เข้าไปนะคะ ก็จะมีแบบเขียวแดงอะไรอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นกันนะคะ อันนี้ห้องครัวก็มีขนาดไซส์จริงๆก็ค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยสำหรับห้องครัวห้องนี้ สามารถใช้ทำอาหารได้จริงนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยสำหรับสไตล์บ้านของช่องเราก็คือเราได้มีการ test ฟังก์ชันการใช้งานให้หมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือเราได้ทำการพิสูจน์แล้วว่าบ้านหลังนี้ซิมของคุณสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุขนะคะ ก็คือมีข้าวกินมีเตียงให้นอน มีทีวีให้ดู มีเปียโนให้เล่นอะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถใช้กันได้ครบครันนะคะ ซึ่งอ่าตัวบ้านที่ทุกคนที่ทุกคนจะเห็นเราอัพลงไปในแกลเลอรี่เนี่ย จริงๆเรา ถ้าทุกคน follow gallery เราอยู่นะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นว่าเราเคยอัพบ้านหลังนี้แบบไปสองรอบแล้ว ก็คือจะมีรอบแรกที่เป็นบ้านโล้นๆเปล่าๆแล้วว่ามันยังไม่ได้มีอ่าหิมะตกอะไรอย่างนี้ก็คือเราอัพไปรอบนึงแล้วเราก็สุดท้ายเราก็ไปลบทิ้งนะคะ เพราะว่าเราอยากได้แบบ screenshot ของบ้านในภาพที่เป็นหิมะมันถึงจะตอบโจทย์คำว่า winter อะไรอย่างนี้ เป็น winter house ได้มากขึ้นนะคะ ก็คือเราก็เลยแบบว่าไปแบบทำการถ่ายรูปใหม่นะคะ แล้วก็อัพลงไปในแกลเลอรี่อีกรอบหนึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจที่เห็นว่าบ้านมันมีสองเวอร์ชันนะคะ แต่ก็ได้ทำการลบเวอร์ชันหนึ่งทิ้งไปแล้วแหละ อันนี้ก็จะวางของตกแต่งนะคะสำหรับบ้านสไตล์นี้ที่เราหา ref ดูใน Pinterest นะคะ มันก็จะมีความแบบของตกแต่งเยอะนิดนึง แล้วก็จะไม่ได้ดูเรียบร้อยมากนะคะ ก็จะมีพวกของวางค่อนข้างที่จะระเกะระกะนิดๆหน่อยๆนะคะ แบบว่าใต้โต๊ะใต้ตู้นี่ก็จะมีของอยู่ทั่วเลย อันนี้ก็จะใส่เป็นแบบเหยือกน้ำ บริเวณนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางของนะคะ ไปใช้งานไม่ได้บริเวณนี้ก็คือวางเอาสวยเอา feel เฉยๆ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องรับประทานอาหารนะคะ ก็ทุกคนจะเห็นว่าเราได้มีการวางโต๊ะยาวขนาดแปดที่นั่งลงไปเลยเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนมันทีหลังนะคะ เพราะว่ามันซิมมันจะเดินเข้าไปใช้งานจริงไม่ได้ เพราะว่า sizing ของห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ อันนี้เราก็จะมาวาง layout บริเวณ living room นะคะ ก็ด้วยความที่บ้านหลังนี้มันมีขนาดที่เป็นขนาดกลางๆนะคะ ก็มันก็จะไม่ได้ใหญ่มาก เราก็เลยต้องแบบว่ามีการมาวาง layout อะไรก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่ามันจะแบบถ้าทำตกแต่งเสร็จไปทีละห้องเลยเนี่ยมันจะลำบาก ถ้าต้องมาแก้ทีหลังนะคะ ด้วยความที่ห้องมันบ้านมันไม่ได้ใหญ่มาก เราก็ต้องบริหารพื้นที่กันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าหน้าบ้านนะคะ นี่เราเอาเหมือนชั้นหนังสือมาปิดรอยตรงนี้ เราก็จะมีเหมือนเป็น อ่า โต๊ะวางของนิดนึงนะคะ บริเวณทางเข้าบ้านเอาไว้วางพวกของตกแต่ง แล้วก็แบบว่าเข้าบ้านมาคุณอาจจะแบบว่าอยากจะวางกุญแจวางอะไรก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านนะคะ ติดไฟเพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นไฟที่ให้ความรู้สึกเป็น warm tone เนอะ คือจะดูอบอุ่นอบอุ่น แล้วก็สำหรับบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เราก็จะใส่พวกเฟอร์นิเจอร์เข้าไปแบบ เป็นสไตล์ไม้ๆเก่าๆเลยทุกคน ก็คือแบบส้วมอะไรมีความวินเทจ วินเทจมากๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมาวาง layout ห้องนอน แล้วเดี๋ยวค่อยจะมาแบบ สุดท้ายเราก็จะค่อยๆมาตกแต่งทีละห้องทีเดียวนะคะ อันนี้ก็คือวางๆไปก่อน จะเป็นเตียงคู่นะคะ ไม่ใช่เตียงคู่เตียงแบบเตียงสองชั้น สามารถให้เด็กอยู่ด้วยกันได้สองคนนะคะ วัยชายหรือว่าจะเป็นวัยทีนก็อยู่ได้ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องนึงที่มีรูปร่างประหลาด ประหลาดมาก แต่ว่าดิฉันก็พยายามได้เท่านี้นะคะ แบบ มัน เอ่อ มันเป็นร่องของบริเวณเหลี่ยมบริเวณจั่วอะไรอย่างนี้พอดีมันก็เลยแบบประหลาดนิดนึง เราก็แบบว่าเอาเหมือนซิงค์ซิงค์ล้างหน้ามาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาอ่างไปไว้อีกมุมหนึ่งของห้องนะคะ อันนี้เราก็จะมาตกแต่งบริเวณด้านล่างต่อละ อย่างที่เราบอกว่าสำหรับบ้านสไตล์นี้ในการวาง clutter ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เยอะนิดนึง เราก็เลยแบบว่ามีการใส่ของกระจุกกระจิกเข้าไปเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็จะมีการวางพวกของที่ให้ความรู้สึกว่ามันเป็น festival เข้าไปนะคะ ด้วยการแบบว่า เอาวางของตกแต่งที่เป็นใบไม้สีเขียวแดง แล้วก็แบบจุดเทียนอะไรอย่างนี้เนาะ จะได้ดูสดใสน่ารัก ไม่แน่ใจว่าอ่าวันนี้เสียงจะโอเคไหมนะคะทุกคนก็คือจริงๆตอนนี้ก็คือไมค์ไม่ได้มี ปัญหาอะไรแล้วแหละในช่วงแบบ ช่วงสัปดาห์นี้นะเออเพราะว่าเราแบบช่วงนี้กลับมาอยู่กรุงเทพแล้วชั่วคราวนะคะก็ แต่ว่าแบบเมื่อวันก่อนเราเพิ่งแบบออกไปข้างนอกมาใช่ไหมแล้วก็แบบไปกินข้าวมาแล้ว อืมไปกินปิ้งย่างทะเลเผาเลยทุกคนแล้วคือกลับห้องมาก็คือง่วงมากแบบสระผมแบบ เช็ดหมาดๆแล้วก็นอนเลยนะคะตื่นเช้ามามันเลยจะแบบป่วยๆนิดนึงไม่แน่ใจว่าแบบเสียงมันจะออกหวัดๆไหม <laughs> ทุกคนก็แบบถ้ามันแบบอู้อี้อู้อี้นิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคนไปไหนกันวันปีใหม่ ทุกคนแบบมีกิจกรรมอะไรทำไหมวันปีใหม่สามารถแบบว่ามาพูดคุยมาแชร์กันได้นะคะหรือถ้าทุกคนแบบว่าไม่ได้มี plan จะออกไปเที่ยวไหนก็สามารถโหลดบ้านของเราไปเล่น The Sims อยู่บ้านได้นะคะก็คือมีของตกแต่งแบบ festive วางให้หมดแล้วเรียบร้อยเลย แล้วก็จริงๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าอ่าในตัวของคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ไหม เพราะว่าจริงๆเรามีการอัดคลิปไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะทุกคนถ้าทุกคนตามแกลเลอรี่เราก็น่าจะเห็นว่าเรามีบ้านอีกหลังหนึ่งที่เรายังไม่เคย อ่าลงไปใน YouTube เนาะก็ มีคลิปที่อัดไว้แล้วแหละ แล้วก็จะเป็นถ่าย screenshot ถ่ายพวกคลิป present test บ้านอะไรให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อัพลงแกลเลอรี่แล้วแต่ว่าเราแค่แบบยังไม่ได้ ตัดต่อนะคะ ก็มาตัดคลิปนี้ก่อนเพราะว่ากลัวไม่ทันคริสต์มาสนี่ขนาดตัดต่อแบบรีบๆกลัวไม่ทันคริสต์มาสก็ยัง จะเกือบไม่ทันคริสต์มาสแล้วทุกคนก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับบ้านหลังนั้นเนี่ยเราก็มีคลิปไว้แล้ว แล้วก็ถ้าตัดต่อทันเนี่ยก่อนสิ้นปีเราก็อาจจะมีเหมือนแบบ คลิปให้ทุกคนดูอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบ้านสไตล์ที่ทุกคนก็ไม่ค่อยเห็นเราทำเหมือนกัน ช่วงนี้ทำอะไรแปลกๆเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยากจะออกจาก comfort zone เดิมๆของเราก็คือปกติเราจะชอบสร้างเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์เนาะหรือไม่ก็ อ่าเป็นแบบ modern เป็น mid-century อะไรพวกเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสไตล์เดิมๆที่เราทำแล้วเราก็แบบมีความเสพติดกับการทำอะไรเล็กๆกระจุกกระจิกมาก เออเราก็เลยแบบพยายามที่จะทำอะไรที่มันแหวกจากปกติที่เราทำนิดนึงนะคะ อย่างบ้านหลังนี้ก็ถือว่าแหวกใช้ได้ เพราะว่าไม่เคยเคยทำลง YouTube มาก่อนเลย อาจจะเคยมีสร้างหลังไมค์บ้าง แต่ว่าไม่เคยแบบเอาลง YouTube เลยนะคะ ก็คือ ตั้งใจแล้วก็มีความจริงจังกับกับมันมาก หวังว่าทุกคนจะชอบกัน บริเวณนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสมาวางนะคะ เราก็จะเอาเหมือนของของขวัญไปวางด้านใต้นะคะ อันนี้ก็ตกแต่งบริเวณตัวโต๊ะตรงนี้นิดนึง เราใช้เทียนเยอะนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าการที่เรามีเทียนอยู่ในบ้านเนี่ยมันให้ความรู้สึกถึงความเป็น บรรยากาศมันมี feeling อะไรบางอย่างที่แบบว่าการใช้โคมไฟหรือตะเกียงมันแบบมัน มันได้ไม่เท่าเทียน ซึ่งถ้า ถามว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เราแบบจุดเทียนทั่วบ้านอย่างนี้บ้านจะไฟไหม้ไหมก็มีโอกาสนะคะ แต่ว่า The Sims เนาะ <laughs> The Sims มันก็แบบบ้านมันไม่ได้ไฟไหม้จากเทียน ถ้ามันจะไฟไหม้มันก็จะไฟไหม้จากตัว อ่าเขาเรียกไงอะ fireplace อะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วก็ จะ ไฟไหม้จากพวกเตาทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ มากกว่านะคะ มันจะไม่ได้ไหม้จากเทียน จริงๆมันไม่มีโอกาสเลยแหละไม่มีโอกาสเลยแหละ เออ เพราะฉะนั้นก็วางๆไปแล้วทุกคนมันไม่ได้ไหม้ก็วางๆไปนะคะ แล้วก็จะมีเปียโนมาวางให้ด้วยนะคะทุกคนเผื่อทุกคนอาจจะแบบว่าได้ feel เล่นเปียโนใช้เวลาร่วมกับครอบครัวในคืนวันแบบว่า คืนวันคริสต์มาสอีฟนะคะ วางตะกร้าวางของตกแต่งให้มันดูเยอะๆรกๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่แบบบ้านหลังนี้มันมีเด็กด้วยทุกคนก็คือเรามีการวางเป็นซิมส์ไว้ ไว้ชายเข้าไปสองตัวนะคะ มันก็จะแบบว่ามีความรกๆนิดนึงเนาะเพราะว่าบ้านที่มีเด็กมันไม่มีวันสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกทุกคน เพราะว่าเด็กอะ เด็กมันก็จะต้องแบบมีการเอาเล่นของเล่นมีการเอาของจุกจิกมาวาง หรืออาจจะมีของใช้สำหรับน้องๆที่มันอาจจะแบบสีไม่ได้เข้ากันมาวางบ้างนะคะ แล้วก็จะมาตกแต่งห้องน้ำกัน วางเป็นเชลฟ์อันนี้นะคะ แล้วก็ติดม่านนิดนึง แล้วเราก็จะเริ่มขยับมาตกแต่งบริเวณชั้นสองกันแล้ว บริเวณชั้นสองเนี่ยก็จะมีห้องนอนที่เป็น master bedroom ของอ่าผู้ปกครองของบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กอีกห้องนึงนะคะ ที่จะเป็น อ่าเป็นห้องของลูกๆนะคะ ซึ่งบริเวณชั้นสองของเราเนี่ยก็จะไม่ได้มีห้องน้ำแบบห้องน้ำในตัวห้องนอนใดนะคะ ก็คือจะเป็นห้องน้ำที่ มีการใช้งานร่วมกันนะคะ ซึ่งห้องน้ำหลัง ห้องน้ำหลังที่สองเดี๋ยวใจเย็น ห้องน้ำห้องที่สองของเราเนี่ยก็เราก็ได้มีการ playtest แล้วเนาะถึงแม้ว่ารูปทรงมันจะประหลาดไปนิดนึง แต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ เปลี่ยนสีประตูนิดนึง วางต้นไม้นิดนึงเนาะ ห้องนอนก็จะไม่มีอะไรมากทุกคนด้วยความที่ไซส์มันไม่ได้ใหญ่ มันก็เลยจะแบบ จำกัดนิดนึง ก็เอาแค่แบบพอ functional แล้วก็คุมโทนสวยงามน่าใช้นะคะ บริเวณห้องเด็กนะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ แล้วก็วางของตกแต่งบริเวณตู้เสื้อผ้านิดนึงนะคะ หรือถ้าทุกคนรู้สึกว่าห้องมันเล็กเกินไปสำหรับการจะอยู่กันสองคนเนี่ยทุกคนก็ทุกคนก็สามารถเหมือนแบบไปทุบเตียงแล้วเปลี่ยนให้มันเป็นเตียงเดี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ได้ให้ซิมอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะแบบลดจำนวนของ โต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยให้มันเหลืออยู่โต๊ะเดียวก็ย่อมได้นะคะ แล้วแต่ตามอัธยาศัยของทุกคนเลย อันนี้ก็จะวางของตกแต่งบริเวณโต๊ะเขียนหนังสือ เรารู้สึกว่าการที่มีโต๊ะเขียนหนังสือมันค่อนข้างที่จะจำเป็นสำหรับ ซิมที่เป็นวัยชายหรือเป็นวัยทีนนะคะ เพราะว่า โดยปกติทุกวันแล้วเนี่ยพอซิมกลับจากโรงเรียนมาเขาก็จะต้องมีการบ้านใช่ไหมทุกคน เราก็เลยเหมือนแบบว่าอยากให้มันมีพื้นที่ส่วนตัวของเด็กทั้งสองคนให้แบบนั่งทำการบ้านหรือแบบว่าอาจจะนั่งเขียน ไดอารี่อะไรอย่างนี้ด้วยเรารู้สึกว่าเราเด็กมันก็ต้องการเหมือนแบบโต๊ะเขียนหนังสือบ้างเราคงจะไม่อยากให้แบบน้องต้องไปนั่งทำที่โต๊ะกินข้าวทุกวัน ก็เลยวางเป็นโต๊ะเขียนหนังสือให้แยกกันไปเลยคนละตัวนะคะ วางพรมนิดนึงนะคะ แล้วก็จริงๆไอ้เตียงที่เราเลือกให้น้องเนี่ยคือปวดหลังใช้ได้แต่ สีมันเข้าก็วางๆไปนะคะ ตกแต่งห้องน้ำด้านบนนิดนึงนะคะ รูปร่างประหลาดจริงไม่เคยทำห้องน้ำที่รูปร่างประหลาดอย่างนี้มาก่อน แต่ก็เอาจนได้นะคะ เปลี่ยนเป็นพื้นหินแล้วก็ผนังหินนะคะ แล้วก็วางถังขยะ อันนี้เราก็เพิ่งนึกได้ว่าเราลืมส้วมแมวเราก็เลยจะมาวางทีหลังนะคะ ก็ อ่าเอาเป็นสีประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะ size down ลงมันลงนิดนึงนะคะ ก็มันยังใช้ได้อยู่นะ ถึงมันจะแบบแอนิเมชันอาจจะแปลกบ้างแต่มันยังใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแก้บริเวณโต๊ะทานอาหารนะคะ เพราะว่าอันเดิมมันใช้ไม่ได้เนาะ แล้วเราเพิ่งนึกได้ว่าเราลืมทำ terrain paint เราก็เลยมาเติมทีหลังนะคะ ปัดปาดดินเข้าไปตามร่องหินให้มันเหมือนว่ามันอยู่ตรงนี้มานานแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จ Terrain Paint ตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกคนก็คือจะเสร็จกันไปแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ เพราะว่ามันไม่ได้มี landscape ที่ใหญ่โตอะไรนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็อ่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมีเป็น screenshot ให้เห็นว่าบ้านหลังนี้เวลามันไปอยู่ในหิมะมันจะเป็นยังไง ซึ่งเราขอกระซิบเลยว่าสวยมากล็อตที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่เนี่ยก็คือสวยมากรู้สึกเหมือนจะอ่าชื่อล็อตอยู่ทางด้านซ้ายบน ใช่เรากำลังอ่านอยู่ทุกคนก็คือ Rustic Residence นะคะ ก็คืออยู่ในเมืองที่มากับภาค Get Together นะคะจำชื่อเมืองไม่ได้อีกแล้วก็เป็นพื้นที่ที่พอหน้าหนาวแล้วมันวิวสวยมากให้ความรู้สึกแบบเป็น เป็นพื้นที่แบบบอกไม่ถูกทุกคนเหมือนอยู่ในหนังเลย ก็คือบ้านรอบข้างก็จะเป็นบ้านสไตล์เดียวกับเราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมถ้าโหลดไปเล่นก็อย่าลืมเอาไปวางในล็อตล็อตนี้กันนะคะ เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย